สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง TeeteeCH นะครับแล้วนี้ผมก็จะมาทำคลิปซ่อนแอบนะครับผมวันนี้จะเล่นสองรอบกันนะครับผมเดี๋ยวอันเดี๋ยววันนี้มาเล่นซ่อนแอบกันเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเราเริ่มกันเลยมา เฮ้ยเดี๋ยว มาโอ้น้อยออก
วันน้อยออก
ออก
ออก
โอเค มาสองโอเคพี่กัปตันนับหนึ่งถึงห้าสิบนะ
โอเคไปละ
ไป ไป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 แอบไหนแอบไหน ไม่ไม่อยากเข้าบ้านพี่กัปตันหาที่อื่นหาที่อื่น แอบไหนแอบไหนแอบไหน
ครับ ใช่
มา แอบเลย แอบแอบไหน ปุ๊บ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  เฮ้ยพี่ช่วยพี่ ไปเจอไหม เนียนเหรอ โอเค
โอ้ยว่าทีที หยิบตั้มไปซ่อนไหน
อืม
บอกหน่อย
อืม แอบในนั้นก็ได้ข้างใน
ทีบอกหน่อยทีไปซ่อนตันตรงไหน
ฮะ
ทีอะ
ไม่ไม่รู้
แต่บอกว่าเก็บไปเป็นความลับเหรอ
อืม โอเคเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่กัปตันมาแต่ว่าเดินไปแล้วไม่เห็นนะ มีสัตว์อยู่ข้างๆเลย เดี๋ยวเราดูต่อไปว่าจะเจอไหมโอเค โอเคนะทุกคนก็พี่กัปตันก็เจอนะแล้วผมก็ได้เป็นนะงั้นก็เดี๋ยวเรามานับกันเลย โอเคนะก็ นับเสร็จแล้วแต่ผมได้ยินเสียงเดินมาแถวหลังบ้าน ตอนผมนับอยู่ หูดี มีหมาด้วย อยู่หลังกระบะปะน่ะ หลังกระบะอาจจะอยู่หลังกระบะ เอิม เห็นนะ อืม ก็ถ้าเกิดเห็นหมาแล้วแบบวิ่งหนีก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องงงอะไรนะผมเป็น คนกลัวหมา <laughs> ไม่รู้เป็นไร มีนกด้วย เดี๋ยวนะ หมามา เดี๋ยวไปดึงนะหนีหมากัน ป้องแป๊บตัน เฮ้ยโป๊กซันโป๊กซัน ฮะ ไม่ได้เดินมาตรงนี้สักที
ที่เดิมมากก็ที่ไม่เห็นอะ
อืม ไม่เห็น
อย่างเนียน
อย่างเนี้ยน่ะ เห็นพี่ที่เด่นตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นเดินมาแล้วเห็นพี่กัปตันนอนอยู่ก็เลยเปิดโทรศัพท์จะว่าจะถ่ายคลิปแล้วก็โป้งทีนี้พอโป้งพี่กัปตันแล้วว่าจะไปหาที่อื่นแต่ทีนี้เห็นซันพอดี เห็นซันก็เลยโป้งซันเลยโอเค
ได้เวลาจบคลิป
อืมเอ๊ะเดี๋ยวขอกินก่อนขอกินก่อนจบคลิป
จบยัง
เดี๋ยวไปนึงขอกินก่อน
อันนี้คือ
อืมมาม่า
อันนี้รอบที่สองอะคุย
มาม่าดิบเลย
ครบแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยตอนนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย